หนุ่มน้อยวัยเพิ่ง 20 ปีหมาดๆที่มาพร้อมกับมาดซนกวนๆ The Kid LAROI ผู้แจ้งเกิดกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า Stay แต่นอกจากเพลงฮิตที่ว่านั้นแล้ว เราก็แทบจะไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครมาจากไหน เราจะมาเล่ากันให้ฟังในช่วง SOUL4STORIES Charlton Kenneth Jeffrey Howard หรือ The Kid LAROI เป็นแรปเปอร์นักแต่งเพลงชาวออสซี่ เกิดที่ซิดนีย์ รัฐนิวเซาท์เวลส์ออสเตรเลีย เกิดมาวันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2546 พ่อนิกฮาวเวิร์ดเป็นโปรดิวเซอร์และ sound engineer แต่การที่พ่อแม่แยกทางกันตอนที่พ่อหนูน้อยอายุได้เพียง 4 ขวบทำให้วัยเด็กของเขาค่อนข้างวุ่นวาย และต้องย้ายบ้านไปหลายที่ จนท้ายที่สุดอายุ 14 ปี ก็กลับมาอยู่ที่ซิดนีย์ซึ่งช่วงนั้นแม้อายุยังน้อย แต่เขาก็มีโอกาสแต่งเพลงให้กับศิลปินหลายคน ผ่านการผลักดันของพ่อและแม่ เขาได้ทุนเรียนที่ออสเตรเลีย Performing Arts Grammar School แต่สุดท้ายก็ต้อง drop เรียนไป เพื่อออกตามฝันกับการเป็นโกอินเตอร์ต้นแบบในชีวิตของหนุ่มน้อยคนนี้ คือคุณลุงของเขา แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเรื่องหนึ่งในชีวิต เพราะลุงของเขาต้องเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมตอนที่คิดลารอยอายุได้เพียง 12 ปี หนุ่มน้อยเชื่อว่าแรงบันดาลใจในความสำเร็จมาจากการที่เขาต้องหลีกหนีชะตากรรมที่เหมือนกับคุณลุง และที่สำคัญ เป็นการทำให้คุณลุงได้ภาคภูมิใจอีกด้วย ชื่อในวงการ The Kid LAROI คำว่าลาลอย มาจากการที่เขาเป็นชาวคามิลาลอยอบอริจินชนพื้นเมืองดั้งเดิมของออสเตรเลีย เขาเริ่มเป็นที่รู้จักจากสัมพันธภาพอันดี ที่เขามีต่อ JuiceWRLD แรปเปอร์ดังชาวอเมริกันผู้ล่วงลับ ในขณะที่ JuiceWRLD เดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตในออสเตรเลีย หลังจากนั้นเขาก็เริ่มมาเป็นที่สนใจในระดับนานาชาติ กับเพลง Let Her Go ต่อเนื่องด้วยเพลง Go ที่ได้featuring กับ JuiceWRLD เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ถึงการทำเพลง Stay กับนิตยสารด้านดนตรีชื่อดัง NME ว่าเพลงนี้น่าจะเป็นการทำเพลงที่ธรรมชาติที่สุดตั้งแต่เขาเคยทำมา เขาใช้เวลาแต่งเพลงนี้ไม่นาน และเพลงดังกล่าวก็ติดลิสต์บิลบอร์ดชาร์ตอยู่นานหลายเดือน และล่าสุดเขาก็ได้ไปร่วมงาน crossover ศิลปินจากหลายชาติกับเพลง Too Much ซึ่งมีจงกุ๊กและ Central Cee มาร่วม featuring ไม่รู้ว่าเส้นทางสายดนตรีของ The Kid LAROI จะลงเอยที่จุดใด แต่ด้วยวัยเพียงเท่านี้ก็ต้องถือว่า The Kid LAROI ยังมีเรื่องราวให้ติดตามกันอีกยาวแน่นอน.